สวัสดีครับผมบ่าวต๋อยกกอกนะครับ มาดูความคืบหน้านะครับของการก่อสร้างของ ปู่ปาริจิตนะครับ ตอนนี้ ก็
เขาเอามาหาเสียนมากระสามสิบ
คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำเป็น โครงแล้วก็เป็นตัวนะครับ เป็น รูปร่างเป็นตัวแล้วนะครับ เนี่ย เป็นขดๆแบบนี้นะครับ ขดๆแบบนี้นะ ด้วยนะครับ นี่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  ตอนนี้กำลังไล่เชื่อมนะครับ เชื่อมเหล็ก ให้ได้มาตรฐาน นี่ครับนายช่างก็กำลังจัดเหล็กให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เหล็กที่จะ ไว้ทำนะครับ เตรียมเหล็กไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นนั่งลานนะครับ ไว้สำหรับปีนขึ้นไปทำตรงที่สูงๆนะครับ มาชมดูก่อนนะครับ วิธีการทำงานของนายช่างนะครับ เตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ดำเนินงานอย่างขมักเขม้นนะครับ ก็เป็นรูปร่างขึ้นมานะครับ ตอนนี้กำลังเชื่อมไล่เชื่อมอ่า ตัวกลมๆของท่านนะครับ โครงสร้างเป็นตัว นี่ครับ ขนเหล็กขนอะไรมาอย่างขมักเขม้นนะครับ นายช่างก็เริ่มทำงานกันเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ เอาเหล็กมานะครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้โครงสร้างโดยรวมนะครับ บรรยากาศโดยรวมของ การของก่อสร้างของปู่ปาริจิตพญานาคนะครับ งานก็มืออาชีพทั้งนั้นนะครับ ในการก่อสร้าง เพราะว่าต้องใช้ฝีมือนะครับ ในการทำงานแล้วก็ รวดเร็วด้วยนะครับ พี่น้อง อ่านี่ครับผม ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับบ่าวต๋อยกกอกนะครับบ่าวต๋อยจะพามาดู การทำงานของช่างนะครับ ในการ ทำปู่พญานาคปาริจิตนะครับผมว่าไปถึงไหนกันแล้วครับมาดูกันนะครับตอนนี้ นี่เสาแรกนะครับเมื่อกี้นี้ ตรงนี้เป็นเสาที่สองนะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็น เสาตอม่อที่สองนะครับไว้ยึด ตอนนี้นี่ก็มีหลายท่านนะครับเป็นห่วงว่าจะ ยุบนะครับแต่ใช้เสาใหญ่มากนะครับเพราะว่าในการรับน้ำหนักเยอะมากก็ ทำเสาตรงกลางไว้เยอะอยู่นะครับ ครับผม อันนี้เป็น ส่วนหางนะครับ ก็ไล่จากส่วนหางมานะครับนายช่างใหญ่ก็ เชื่อมต่อมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนหางก็จะเป็นลูกไฟนะครับเป็นลูกคล้ายๆไฟนะครับ ลักษณะจะเป็นลายไทย
เอาความร่มมาเขาห่มทั้งได้ที่เนี่ย เอาไปใส่เหลือจะได้เรียนหมดแล้วหรอเอาเขามาหนึ่ง อืมเพื่อนคือว่าไปกลางก็ได้
บรรยากาศโดยรอบนะครับ จะเป็นประมาณนี้ ช่างก็เร่งทำไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ สถานการณ์ก็เริ่มไปเรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เรื่องอะไร เรื่องอะไร เบิ่งของเจ้าโลกเจ้า มันก็บ่ได้โดนเด้อแต่มันแหลบได้แน่ใส่สิ มันสิแหลบเรื่องตาจังนั่น ปกติของมันเบิ่งตัวนี้มันเสียกับเขาจัง มือแล้วฝา
ครับมาดูใกล้ชิดใกล้ชิดกันนะครับผม งานละเอียดมากนะครับตัวนี้ งานละเอียดแล้วก็แข็งแรงนะครับ ฝีมือละเอียดแข็งแรงนะครับอาศัยความชำนาญแล้วก็ ความแข็งแรงในตัวนะครับอย่างสมบูรณ์ ต่อหม้อก็จะใหญ่นะครับ เทเสาขึ้นมาก็ให้ได้มาตรฐานนะครับถ้าไม่ได้มาตรฐานก็จะเสาก็จะแตกนะครับ ตอนนี้คัดสรรมาอย่างดีเรียบร้อยแล้วนะครับว่าได้ มาตรฐานในการ ผสมปูนนะครับ นี่ครับ นายช่างก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับในการทำงานตอนนี้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้
โดนไม่เขาอยู่ด้วย
เรื่อยๆนะครับ มาอย่างใกล้ชิดครับมาดูอย่างใกล้ชิดครับการทำงานก่อสร้างกันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี คอยลุ้นกันนะครับถ้า เข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต๋อยด้วยนะครับบ่าวต๋อยช่องน้อยๆนะครับผม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวต๋อยนะครับ อันนี้เป็น วิวทิวทัศน์รอบๆบริเวณนะครับที่จะทำ อันนี้ในการเอาเหล็กนะครับไปลากเหล็กมาเหล็กจะอยู่ที่นี่นะครับ ที่ก็
น้ำยืดอีกหน่อย เอฟซีไปยืดอีกที่สิบ
นี่ครับ
อร่อยนึงอร่อยนึงก่อน น้ำยืดอีกสี่สิบเซน เจ็ดสาม พร้อมว่าอร่อยเซน เอามาเลยใบแทนน้ำน้ำโตคน
อืม
โอ้ยถึงยืดก็ได้เวลาบายบาย ไปสินั่งยืดเจ้าสินั่งยืดที่นี่ละเออห่วง ช่วงนี้แดดมันร้อน
โอ้มันจะมาหอดปูหอดปู
อืม เหล็กเหล็กก็มาเรื่อยๆบ่ครับเนี่ย
เพิ่นว่าเล็กนั่นเอาย่ามไหนกะมาเด้อเด็กนั่น
คือ อ๋อครับ
พูดว่า
เออเออ
ว่าแต่มันสิเบิดเด้อก็ให้มาเลยแล้วว่าเด็กนั่นมัน อ้อมจะมาอีกคือเด็กนั่น
มาเรื่อยๆเนาะ
แม่ปูนนั่นมันสิเหลือแล้วปูนนั่นมันหลายอ่ะ
อืมครับ
ปานยังสิมาอีกอยู่เด้ปูนก็ได้
ครับ
เราเฮ็ดมันเหลือแล้วก็สิบริจาคเข้าวัดแล้วว่าเนาะเอาบุญ
ครับประมาณนั้นละเรามักเฮ็ดบุญนะ
เพราะว่าคันมันเหลือแล้วสิเฮ็ด
เออ
บุญเบิดแล้วว่าคันอีหยังเด็กเด็กมันเหลือก็สร้างแล้วสิเอาเข้าวัดเบิด
มัก เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน แม่นครับผมมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะเรา
เอ้
ผู้ไหล
ติ๊กเลย
ผู้ไหล
พ่อใหญ่มาตาลานพระอินทร์มาเด่นน้ำ
โอ้เราขึ้นฮอด
เออพ่อใหญ่เฒ่านั่นล่ะ
อ่านเดียว
ตาแอดหันน่ะ
บ่
มันขึ้นฮอดเพิ่นให้น้ำมา
อยู่อุบลอยู่ทางใดเนาะครับ
อยู่วลิน
วดินบ่
ทางหม้ออุบล บ้านน่ะ อยู่แถวบ้านสีไข่หันน่ะ
บ้านสิไข่บ่
บ้านสีไข่ล่ะมันแมดมันมั่งเขาอยู่บ้านมั่ง
ใกล้ตำบลมันคำน้ำแสบอยู่บ่
บอบอบอคนละหมอง
เออตำบลบุงหวายได้เนาะแถวนั้นเนาะ
บุ้งไหวก็ตั้งหาก
บ่
เออบุ้งไหวกับของยายติ่งเนาะ
เดินอัน ถ้าถ้าถ้าสี่แยกนั้นตรงไปทางศรีเกตบ่หรือเลี้ยวซ้ายไปทางวัดหนองประพง
มันต้องประหง
หรือไปทางใดบ้านนะ
บ้านข่อยนั่น
ครับ
ขันฮอดสี่แยกเลย
ฮอดสี่แยกนั่นออกมาจากวดินปุ๊บออกมาฮอดสี่แยก
ออกมาจากวลินมันมีสี่แยกกันบ่จะเห็นเจริญสีบ่
ครับ ผู้จักก็เดินสี
ทางเจริญสีมาเลย
บ่
เออตรงเลยฮอดเลย
โอ้
เพราะว่ามันอยู่ข้างมออุบล คันเห็นมออุบลก็คือเห็นบ้าน
อืม บ่
อยู่ใกล้ๆกันกับมอหั่นน่ะ
โอ้
เขาเนี่ยแม่สิเขาเห็น มหาลัยเป็นตึกคุณจะทำ
ครับ ครับ
เขาเขาไปหาตาแอดไปตาแอดมาแล้วนั่นน่ะ
โอ้ยมันสิยางมาดอก
นั่น
กำลังขับบัสเนี่ย
นายช่างทั้งหลายเลยก็จะมาจากอุบลนะครับผมเมืองอุบลนะเมืองนักปราชญ์ จะทำพญานาคสวยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ วังพญานาคแล้วก็วัดด่านพระอินทร์นะครับที่พญานาคสวยๆก็จะผ่านมือช่างนี้ทั้งนั้นนะครับผม ตอนนี้เป็น บริเวณ เอาดัดเหล็กของนายช่างนะครับแถวนี้จะเป็นที่ดัดเหล็กของนายช่างนะครับมาดูการประกอบเหล็กนะครับเพื่อจะเตรียม จะเตรียม ก่อสร้างกันนะครับอันนี้เป็น ทางด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของเศียรของพญานาคนะครับ ของพญานาคนะครับก็จะสวยสดนะครับเป็นรูปร่างแล้วนะครับปั้นเป็นรูปร่างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วพญานาคนี่ เห็นว่าจะคาบแก้วด้วยหรือเปล่า เนี่ยมองดูด้านหน้านะครับเมื่อกี้นี้อันนี้จะเป็นด้านข้างนะครับพี่น้อง ด้านข้างของ หัวพญานาคนะครับ นะนะการก่อสร้างก็ รุดหน้าไปเยอะแล้วนะครับตอนนี้ ขอแต่ตั้งตอม่อได้นะครับการทำงานก็จะรวดเร็วเพราะว่า นายช่างก็จะเร่งให้เสร็จเร็วๆนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็ ฉลองล้านซับพร้อมกับบ่าวต๋อยพอดี ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจช่องน้อยๆของบ่าวต๋อยด้วยนะครับตอนนี้ ยังไม่ถึง ห้าพัน เลยครับผมแต่อธิษฐานกับเจ้าแม่ไว้ บอกว่าอยากขอสักล้านซับหน่อยพญานาคเสร็จบอก <laughs> นะครับ พี่น้องยังไงก็ช่วยกันดันๆบ่าวต๋อยด้วยนะครับถึง ช่องน้อยๆนะครับแต่ก็ อยากทำ YouTube กับ เรารุ่นพี่รุ่นน้องบ้างนะครับพอจะได้ เป็นความรู้บ้างนะครับได้ถ่ายรูปสวยๆงามๆไปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับช่องน้อยๆไม่มีเสน่ห์แต่ว่าก็อยากจะทำนะครับมีใจรักนะครับผมรักใน เอฟ ซี รักในการถ่ายรูปนะครับ ทำ สรรหาของดีๆมาให้ เอฟ ซี นะครับผมช่องน้อยๆทุนน้อยแต่ก็มีใจรักนะครับพ่อแม่พี่น้องรัก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่วยมาให้กำลังใจบ่าวต๋อยด้วยนะครับผม อันนี้บ่าวต๋อยก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับที่แวะมาให้กำลังใจบ่าวต๋อยนะครับช่องน้อยๆนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ได้ดูคลิปของบ่าวต๋อยก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนะครับนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนเงินล้านนะครับพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวยสวยๆกันทุกคนทุกท่านครับสวยหล่อๆกันนะครับสวัสดีครับ